โอเคครับผมนี้เรากลับมาพบกับช่อง SUPREMELEADER Channel กันเลยครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ skin แม็กครับผมตัวนี้ โอ้โห นี่ไง ตัวมันเท่ไหม ชื่ออะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่า เราไม่รู้ชื่อมันแล้วกันนะ <laughs> นี่ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากเลยรู้ป่ะ คือผมอ่ะ ผมใช้แค่7เพชรอ่ะ แค่7ลูกแก้วอ่ะ แล้วผมได้เลย skin เนี้ย แล้วผมรู้สึกว่า โอเค รีวิวก็ได้ งั้นเราไปรีวิวกันเลยครับผม ไป โอเคครับผมมา ตอนนี้ดูโหตัวอีกฝั่งคือตัวบางหมดเลยอ่ะ เอานี่มาผิดพลังแฝง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ พลังแฝงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวเราน่าจะเจอกับฟอร์เรนครับผมเนี่ย เราน่าจะยากอยู่นะ เจอฟอร์เรนเนี่ย ยากเอาเรื่องอยู่เลย มาแล้ว สวยฮะ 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 อุ้ย โอ้ย เฮ้ยเพื่อน โอ้โห โดน first blood เลย โอ้ มันจะตายอยู่แล้ว อดเลย ห้าวเลย ตายสิครับ ตายสิครับน้องๆ <laughs> เจอกันฟอร์เรน เจอกัน เจอกัน เดี๋ยวรู้เลย แต่พูดถึงเจอฟอร์เรนหน้าออกรองเท้านี่ก่อน ไม่น่ารีบขึ้น
An enemy has been defeated.
สวยครับ เฮ้ยมันจะเอาอ่ะ ฟอร์เรนตัวนี้มันเอาอ่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เอ้า นึกว่าเพื่อนจะมาโถ่เอ้ย ตายดิครับเป็นการล็อกระยะสั้นไงให้ศัตรูเขาชะงักว่าเฮ้ยมันจะหนีกูอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามันเป็นแผนซ้อนแผนไอ้หนู อุ้ย carry เขามาแล้วอะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยกูตาย โอ้ยโอ้ย โอ้จะรอดอยู่แล้ว แล้ว carry เราก็ยังไม่สลับเลนเลยไม่เข้าใจแต่ carry เขาสลับเลนแล้ว แพ้แน่ๆเลยตอนนี้ชนะยาก
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เล่นยากตอนนี้บอกเลย นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไงเรา น้องจากพี่น้อยไปแล้วนะหนู พร้อมเปิด นี่ไงไวโอไวโอหรอไวโอหรอโอ้ยแหลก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  แหลก แหลกแหลกแหลกอุ้ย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 เดี๋ยวช็อตนี้ทำไมได้ kill อะไรวะเนี่ย triple kill เหรอ อะไรวะ มั่วๆนี้ก็ได้ด้วยเว้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลก F F F P ตกตกตก เอาดิเอาดิก็เอาดิ ก็เอาดิก็เอาดิก็เอาดิครับก็เอาดิครับ สวยฮะโอ้โห สวยฮะสวยฮะ สวยฮะสวยฮะว้ากลับบ้านก่อนดีกว่า เติมเลือดเติมเลือดเช็ด4 คิวก็มาว่ะ ไปต่อ ไวโอเอ้าล็อกผิดจะล็อกไวโอ ล็อกผิดล็อกผิด เอ้าล็อกผิดแต่ก็ฆ่าได้อะครับ เอาเรื่องอยู่แล้ว เอาอันติว่าวดิอันติว่าวดิครับอันติว่าวดิครับอันติว่าวดิครับ ก็มาดิครับตาเนี้ยก็มาดิครับ โคตรเอาอะครับโอ้โห ก็มาดิ กลับบ้านก่อยกลับบ้านก่อย626บ้าบอ เฮ้ยเอาเรื่องเว้ย เหมือนป่าฝั่งนู้นเขาจะแบบ ไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าไม่รู้เรื่องเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ไม่รู้เรื่องดิไม่รู้เหมือนกันอ้าวไอโอไม่กลับบ้านนี่ตายนะ เอ้าสงสัยอยากตายไงสงสัยอยากตายสงสัยอยากตาย เอาเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนี่ไงเรารู้จักว่าแม็กตีป้อมอ่ะแม็กตีป้อมอ่ะ ตอนแรกว่าจะดักฆ่าแต่ไม่เอาดีกว่า คือเหมือนจะดักเหมือนจะไปดักให้เขาฆ่าไม่รู้ ไม่ใช่ดักฆ่านะดักให้เขาฆ่าเฉยเลย <laughs> ฟาร์มก่อนครับผมฟาร์ม ครับผมฟาร์ม ครับ เราฟาร์มเร็วแล้วก็เพราะว่าอีก19วิเราจะมี skill แล้ว เพื่อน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 
An ally has been defeated.
ที่มันสู้ผมไหวนะแต่ทำไมไม่สู้ผม เฉยเลยอยู่ก็หนี หนีเสยหนีเสย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น อ้าว บ้านไม่กลับบ้านไม่กลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยช็อตโยนเข้ามา สวยงาม ไม่มีใครออกไม่ใช่สไปร์จะออก ดักเพื่อนดักเพื่อนดัก ดักเพื่อน ไปตีก่อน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  ตายนั่นน่ะ เปิดตีเขาเรียกว่าเปิดแมปเปิดแมป เช็คเช็คเช็ค โอ้ยแหลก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  มังกร มามังกรเร็วปลา ปลา ปอ ปอ ปอมังกร
Your team has destroyed a
เฮ้ยโอ้โหแล้วแครี่อยู่บนคนเดียวบ้าบอปะเนี่ย อ๋อเขาไม่เกิด ว้ายิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน เมื่อกี้ ตายแน่ถ้าเกิดไม่ได้ เสี่ยวเซียนช่วย คือมันอยู่ข้างในลึกเกินอ่ะ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเอ้า กระตุก โอ้โหปิง จะแพ้เอานะนี่อ่ะ จริงๆนะ
An enemy has been defeated. An enemy.
ตายแน่เจ้าไวโอ ตายแน่เรียบร้อยตาย ตายเพื่อนฉันมาช่วยแล้วเพื่อนฉันมาช่วยแล้วเพื่อนฉันมาช่วยฉันมาช่วย ฉันมาช่วยแล้วนี่เราแลกไปสิครับแลกไปสิครับเฮ้ย
An ally has been defeated.
ไปเอา dark เพื่อนเอา dark บอกให้เอา dark ทำไมไม่มาวะไม่เข้าใจ ฮะ เอา มาดิก็แลกได้ตัวหนึ่งก็โอเค เป็นก่อนเลย ก็ไปเอา dark สิครับ ไม่ใจนะตัว damage ฉี่อะ แทนที่จะมาเอา dark ไม่ เอา เป็นงงเลยเป็นงงเลยเป็นงงเลยแล้วดูมันจะตายไหมล่ะเนี่ย เรียบร้อยเห็นไหมจะตายอีก สวยพี่สวย คิวเยอะกูนี่คิวเยอะตายเยอะ assist เยอะกู เอาหมดทุกอย่างอะอยู่ที่ผมคนเดียว เรายังไม่ปล่อยมังกรนะเราจะ ให้เพื่อนรอเกิดได้นานที่สุดเราถึงจะปล่อยมังกรนะ เอาแล้วแล้วมังกรบอกว่าดีๆเถิดอย่าโยน โยนเฉยเรียบร้อยดีๆเถิดอย่าโยน ถอยดี โอ้ สถานการณ์ตึงเฉย เคลียร์มังกรไปอย่างง่ายดาย
An enemy has been defeated.
สวย ไปแล้วครับไวโอไปแล้วฮะไวโอ ไปแล้วฮะไวโอ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะหยุดตันตีครับผมโอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับผมตานี้ ต้องงี้เขาเรียกว่าเราไปล่อ skill จบครับผม จบเรียบร้อย GG ครับผมตานี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยของกับการรีวิว skin แม็กครับผม เป็นการเข้าที่ บ้าบอ <laughs> เป็นการเข้าที่แบบ เลอะเทอะตุ้มเป่งมากเลยตอนเนี้ยแบบเข้าก็มั่วออกก็มั่ว ไปตายก็เยอะ เข้ามั่วเกินอย่าไปเข้าตามผมนะเข้าตามผมนี่เพื่อนด่านะเนี่ยนี่ดีเล่นธรรมดาไง เท่ช็อตเดียว เท่อยู่ช็อตแรกอะ ฮาเลยฮาเกิน เรานี่มันเล่น ROV เล่นตลกก็ไม่รู้เนี่ยนี่ผมก็สกอร์9-7-11นะผม โอเค ก็เป็นไงบ้างครับผมกับการรีวิว skin แม็กของผมนะผมว่าเป็นยังไงบ้างเป็นไงทุกคน มันโอเคไหมแต่ ผมเนี่ยโคตรติดใจผมขออธิบายนะเรื่องแบบภาพมันกระตุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมใช้โปรแกรมที่แบบเป็นคือ Up Power Mirror นะผม ที่มันเชื่อมกับโทรศัพท์ผมยังไม่มีตัวเชื่อมแบบกับจอพวก HDMI อย่างเงี้ยคือผมยังไม่มีเอาง่ายผมยังไม่มีเงินซื้อผมก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนก็ขอให้ทุกคนก็อย่าเพิ่งแบบไม่อยากดูผมเลยนะดูผมไปก่อนเดี๋ยวถ้าผมแบบพยายามรอหมดช่วงนี้ผมจะเก็บตังค์แล้วก็ซื้อ HDMI ของ iPhone มาเพื่อที่ให้มันภาพมันชัดๆไหลลื่นสวยๆสวยงามโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันตัวหน้า ไปก่อนครับ